Oh, yeah. You can be the peanut butter to my jelly.
สวัสดีครับ
You can be the butterflies I feel in my belly.
ผมอาร์ตจิระเจริญสุขครับ
You can be the captain and I can be your first mate. You can be the chills that I feel on our first date. You can be the hero and I can be your sidekick. You can be the tear that I cry if we ever split. You can be the rain from the cloud when it's storming, or you can be the sun when it shines in the morning.
สวัสดี ค่ะชื่ออุ้ม ค่ะศิราพรวงเดช งามค่ะ
Don't know if I could ever be without you, 'cause boy, you complete me. And in time I know that we'll both see that we're all we need. 'Cause you're the apple to my pie, you're the straw to my berry, you're the smoke to my high, and you're the one I wanna marry.
เจอกันได้ยังไง คือต้องเล่าเท้าความก่อนนิดนึงว่าเราเคยเป็นแฟนกันตอนสมัยเรียนม.ปลายค่ะ แล้วทีนี้ก็เลิกลากันไป ก็ห่างกันไปประมาณ8ปี ทีนี้ <coughs> ต่างคนก็ต่างแบบไปมีแฟนใหม่อะไรเงี้ยนะคะ8ปี แล้วก็กลับมาเจอกันอีกทีที่ม.กรุงเทพ โดยวันนั้นนะคะ เพื่อนอุ้มชื่อแป้งค่ะ เขาโทรมาบอกว่าให้ไปนัดเจอกัน
ที่สนาม
You can be the prince and I can be your princess.
ฟุตบอลม.กรุงเทพ ครับ พอดีเพื่อนของเพื่อนมาหากันเนี่ยครับก็
You can be the sweet tooth, I can be the dentist.
เลย เจอกันตอน
You can be the shoes and I can be the laces.
เย็น หลังจากซ้อมบอล เสร็จ
You can be the heart that I spill on your pages.
ไปวันนั้น วันแรกก็แบบไปเจอ
You can be the vodka and I can be the chaser.
อาร์ตพอดี เขากลับมาจากการซ้อมบอลพอดี วันนั้นนะคะ
You can be the pencil and I can be the paper.
ก็นั้นก็เป็นครั้งแรกที่เรากลับมาเจอกันอีกรอบ
You can be as cold as the winter weather, but I
หนึ่ง
แลกเบอร์กัน
don't care as long as we're together.
ก็มา นัดคุยกันกินข้าวคุยกัน
Don't know if I could ever be without you, 'cause boy, you complete me. And in time
ตัวอุ้มเองแล้วอุ้มชอบความเสมอต้นเสมอปลายของอาร์ตค่ะคืออาร์ตจะเป็นคนแบบเคยทำยังไงอาร์ตก็จะเป็นคนอย่างนั้นทำอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา จนถึงทุกวันนี้ที่คบกันมาก็ยังเหมือนเดิม
And you're the one I wanna marry.
เป็นคนที่แบบตามใจอุ้มทุกเรื่อง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ได้ก็ยอมทุกอย่าง แล้วอุ้มเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นมีความมั่นใจในตัวเองสูงอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าได้อยู่กับคนที่ไม่ยอมไปด้วยกันไม่ได้แน่ๆ
อุ้มเป็นคนเก่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็ อุ้มเป็นคนที่แบบว่าวางแผนทำอะไรก่อนมีแบบมีเขาเรียกอะไรมีวางแผนอะไรดีๆทุกสิ่งทุกอย่าง
You know that I'll never doubt you, and you know
ผม อยู่ คนเดียวแล้วไม่มีอุ้มผมอยู่ไม่ได้ครับคือ
think about you, and you know I can't live without you. No, I love the way that you smile And maybe in just a while, I can see me walk down the aisle. Whoa,
Moment ไหนที่รู้สึกว่าใช่เลย
straw to my
เป็น moment ที่หนึ่งเขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายนั่นแหละแล้วก็ รู้สึกว่าเคมีมันไปด้วยกันได้เคมีมันเข้ากัน มันเลยทำให้รู้สึกแบบเฮ้ยคนนี้แบบแค่คุยกันอาทิตย์เดียวรู้สึกดีถึงขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย ก็เลยแบบเป็นแฟนกันตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
Two, yeah. We're the perfect two. We're the perfect two. Baby, me
เขารักพ่อแม่เขา อุ้มก็เลยมั่นใจว่ายังไงอาร์ตต้องรักครอบครัวอาร์ตแน่ๆแล้วก็คิดว่าเขาน่าจะ เป็นพ่อของลูกได้ดี
แล้วไม่รักเดียรักครอบครัว
รักครอบครัวสิอนาคตสิ
ครับ
Two, yeah. We're the perfect two.
คือคู่เราอ่ะเป็นคู่ที่อยู่กันเหมือนเพื่อนเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้แบบมานั่งคุกเข่าขอแต่งงานอะไรเป็นพิธีจริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
You can be the prince and I can be a princess.
เราคุยกันมาตั้งแต่เราคบกันตั้งแต่ปีแรกว่า คืออายุก็เยอะแล้วเพราะฉะนั้นการคบกันคือขอจริงจังอุ้มก็ไปเรียนเมืองนอกแล้วกลับมาเนี่ยอุ้มก็ตั้งใจของตัวอุ้มเองไว้ว่าอุ้มอยากแต่งงานตอนอายุ28อุ้มก็บอกกับอาร์ต อาร์ตก็พูดว่าก็แล้วแต่คำว่าก็แล้วแต่อุ้มก็เลยจัดการเองทุกอย่างจนถึงณวันนี้ที่แบบเราได้แต่งงานกันก็ขอให้ อาร์ตเป็นคนที่ไว้ใจได้ซื่อสัตย์ เสมอต้นเสมอปลายอย่างนี้ตลอดไป แล้วขอให้รักครอบครัวเหมือนที่อาร์ตรักครอบครัวอาร์ต อย่างนี้แหละคือขอไม่ได้ขออะไรมากขอแค่เป็นอย่างทุกวันนี้คือพอใจ
Wanna marry, 'cause you're the one for me, and I'm the one for you, for you. You take the both of us, and we're the perfect two, yeah. We're the perfect two. We're the perfect two. Baby, me and you. We're the perfect two, yeah. You know that I'll never doubt you, and you know that I think about you.
จะดูแลแล้วทำอย่างเงี้ยไป จนแก่จนเราจะตายจากกันไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ย อาจจะมีแบบ งองแงงองแงนิดหน่อยไม่ใช่เขานะเตียอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะ เขาสัญญาเขาจะดูแล จะอยู่ด้วยกันไปจนแก่ จะไม่ไปไหน สาบานจริงๆไม่ต้องสัญญาลูกผู้ชายนะอันนี้สุภาพบุรุษลูกผู้ชายสัญญาสัญญาสัญญา จะร้องไห้ทำไมเนี่ย
ไม่หรอก
You're the one for me, and I'm the one for you, for you. You take the both of us, and we're the Perfect two. Yeah. We're the perfect two. We're the perfect two. Baby, me and you. We're the perfect two. Yeah.